มา ทุกข์ใจอะไร ไหนเล่าสิ
แม่หมอคะ ช่วงนี้หนูรู้สึกแบบหนักเหมือนแบบมีอะไรกดทับตลอดเวลาเลยอะค่ะ เรื่องงานหนูก็ดีนะคะ เรื่องผู้ชายก็แบบเลิศอยู่อะค่ะ แล้วแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
โอเค งั้นตั้งสมาธิ และใช้มือซ้าย หยิบไพ่มาหนึ่งใบ เห็นภาพแล้ว ปัญหาเกิดจากบ้านหลังนี้ อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้ว
สามสี่ปีแล้วค่ะ
นั่นไง เห็นแล้ว เงาดำที่กดทับอยู่
ฮะเราเราต้องแก้ไงอะคะ หนูต้องย้ายบ้านไหมคะ คือหนูยังผ่อนไม่หมดเลยค่ะ
เร็ว เลือกไพ่อีกสองใบ แล้วจะได้คำตอบ วงรีกับรูปไฟ ไฟรี รีไฟ รีไฟแนนซ์บ้าน
ฮะ รีไฟแนนซ์บ้าน
ใช่ ดวงไม่ได้ตกหรอก แค่ไปรีไฟแนนซ์บ้านที่ LH Bank ดอกเบี้ยต่ำ กู้ได้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสบายๆ นานสูงสุด สามสิบห้า ปี พร้อมฟรี ค่าประเมินราคา ค่าเบี้ยประกันอัคคีภัย และค่าจดจำนอง
เราสมัครยากไหมคะ
ไม่ยาก สมัครออนไลน์ ง่ายเวอร์ สมัครเลย สินเชื่อบ้าน รีไฟแนนซ์ LH Bank ดวงดี รีแล้วปัง